ถ้าคนไม่รักจริงๆไม่สามารถทำได้แบบนี้นะครับผม ช้างนี่เขาก็จะรับรู้นะครับว่าใคร ดีใครหวังดีกับเขานะครับใครดูแลเขานะครับผม ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้ผมจะมาตามติดชีวิตของ ควานเอ็กนะครับผม ในการเลี้ยงช้างของควานเอ็กนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ควานเอ็กจะเอาแม่คำหมื่นไปไหนครับ
เอาไปเล่นน้ำครับ
นะครับควานเอ็กก็จะเอาแม่คำหมื่นไปกินน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนเนาะ
ครับผม
ก็เหมือนฝนฟ้าจะตกนะครับนู่น แดดร้อนนะครับ ไปควานเอ็กเรา
ผม
เดี๋ยวผมจะนำพา FC ที่น่ารักนะครับผม ไปชม วิถีชีวิตของควานช้างคนนี้นะครับผม กับช้างแม่คำหมื่นนะครับ เดินไปนะครับผมเพื่อจะไปลงแม่น้ำมูลนะครับ วันนี้ก็ ลมแรงมากนะครับผม นี่ก็น้องส้มนะครับ น้องส้มสาวสวย บรรยากาศดีมากๆนะครับแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลของเรานี่ก็มี ท่าให้ช้างลงหลายท่านะครับผม แต่วันนี้ควานเอ็ก เลือก ท่าน้ำที่ลง ไม่ชันนะครับผมไม่ชันมาก เราก็จะพาคำหมื่น ไปลงนะครับเพราะว่าถ้าชันมาก คำหมื่นน้ำหนักตัวเยอะนะครับผม เราก็ต้อง เซฟช้างไว้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนหญ้านะครับ นี่ สวนหญ้าที่ทีมงานช้างวัฒนธรรมปลูกไว้นะครับผม เดี๋ยวตามสาวสวยไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ควานเอกก็จะได้กลับบ้านช้าหน่อยนะครับเพราะว่าต้องไปตัดหญ้าเนาะควานเอกเนาะ ต้องไปตัดหญ้านะครับ เพื่อมาให้แม่คำหมื่นนะครับ แต่เช้าควานเอกก็ได้เดินทางออกจากบ้านโคกสุพรรณนะครับผม เพื่อจะมาหาน้องคำหมื่นของเรานะครับผม ไปคำหมื่นไป ไปหมื่นไปเร็ว นี่ถ้าลงนะครับผม สงสัยจะถูกกินช้างตัวอื่นนะครับที่มาลงน้ำก่อนนะครับ ช้างนี่เขาจะใช้ จมูกนะครับสัมผัสกับพื้นดินนะครับผม เพื่อดมกลิ่นนะครับว่าช้างเชือกไหนมาแล้วนะครับผม เป็นสัญชาตญาณของเขานะครับ วิถีชีวิตของ ควานเอ็ก กับแม่คำหมื่นนี่ ผมก็อยากถ่ายทอดนะครับผมให้ FC ได้รู้จักนะครับผม ว่ายังมีคนที่รักช้างแล้วก็ อุทิศตัวนะครับผมให้กับช้างถึงจะเหนื่อยจะล้าขนาดไหนก็ต้องมาหานะครับผม ทั้งที่ควานเอ็กไม่ได้มีช้างของตัวเองนะครับ ก็แค่ชอบนะครับชอบแล้วรักในตัวช้างนะครับผม แม่คำหมื่นเราก็จะกินน้ำก่อนนะครับผม เราจะไม่ให้แม่คำหมื่นไปอาบไกลนะครับควานเอก เพราะว่า
มันบ่ลึก
ไม่ลึกเนาะ
ครับลึกมึงนี่นะครับ
อ๋ออาบใกล้ๆครับผม เดินทางมาทุกวันนะครับควานเอ็กไปกลับก็60 กิโลนะครับ เพื่อจะมาเลี้ยงช้างนะครับผม
เย็บอยู่
มาใช้ชีวิตอยู่กับช้างนะครับ ควานเอกนี่เป็นคนที่น่ายกย่องมากๆนะครับผม เพราะว่ามีใจชอบช้างมากนะครับ ไม่เฉพาะคำหมื่นนะครับควานเอกถ้าเชือกไหนที่ควานเอก เข้าจับได้นะครับเลี้ยงได้ควานเอกก็จะเอาไปกินน้ำลงน้ำนะครับ ทีมงานควานช้างนะครับผมของบ้านทลาดก็ให้โอกาสน้องๆนะครับ ไม่ใช่มีแต่ควานเอกนะครับก็มี น้องๆหลายท่านนะครับที่มาหัดเลี้ยงช้างกับ ทีมงานช้าง วัฒนธรรมของเรานะครับผม ควานเอกนี่ผมเคยเจอควานเอกตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะครับผมตั้งแต่ตัวยังไม่โตขนาดนี้นะครับ ทุกวันนี้เกือบจะเท่าช้างแล้วนะครับผม ช้างอาบคนก็ต้องได้อาบนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับผม นับถือน้ำใจมากๆครับควานเอก สุดยอดครับ ถ้าคนไม่รักจริงๆไม่สามารถทำได้แบบนี้นะครับผม ช้างนี่เขาก็จะรับรู้นะครับว่าใคร ดีใครหวังดีกับเขานะครับใครดูแลเขานะครับผม สังเกตดูคำหมื่นก็น่าจะผูกพันกับควานเอ็กนะครับเพราะว่า ก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดนะครับผม เดี๋ยวจะให้ควานเอ็กขยับขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อจะมาอาบอยู่ตื้นๆนะครับผม
มามามา
นี่ครับเรียกคำหมื่นขึ้นมานะครับ ให้มาอาบอยู่ใกล้ๆกล้องหน้ากล้องนะครับผม
มามามา มา มามาพี่มามา
ได้แช่น้ำนะครับเย็นสบายคำหมื่น
มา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 
มีการหยอกล้อนะครับสาดน้ำใส่กันนะครับ
มาเมย์พี่มา
แม่คำหมื่นจะแกล้งควานอีกแล้วนี่ เรียกไม่มานะครับผม
มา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  พี่ มา
สาวสวยรูปร่างใหญ่
มามามา
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ
มา
อ้วนมากๆนะครับ
มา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  มา
ถ้าประกวด ติดอันดับความสมบูรณ์นะครับ
พี่
แม่คำหมื่นของเรา
มา
แช่น้ำไม่อยากขึ้นนะครับผม
มามามา
เดี๋ยววันหลังผมมีโอกาสนะครับผมจะไปถ่าย ควานเอกนะครับเวลาควานเอก เดินทางจากบ้านโคกสุพรรณนะครับผมจังหวัด บุรีรัมย์นะครับผมเพื่อจะมาบ้านทลาด เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับของสุรินทร์นะครับผม เป็นอีกอำเภอนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ตามถ่ายทอดชีวิต ผู้ชายคนนี้นะครับควานช้างคนนี้นะครับ นิ่งเลยครับทีนี้ได้แช่น้ำแล้วนิ่งนะครับ
มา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 
เอาให้นอนลงหน่อยควานเอ็กนอนได้ไหม
นอนน้ำมันตื้นครับ
น้ำตื้นเนาะแช่แบบนี้เลย นี่ครับ หยอกล้อเล่นกันไปเรื่อยๆครับ ถูเนื้อถูตัวให้กันไปครับผม
เอา
ช้างใหญ่นะครับผมก็จะมีความน่ารักไปอีกแบบนะครับ ก็จะไม่เหมือนช้างเล็กนะครับผม นี่แหละครับถือว่าเป็นความผูกพันของ ควานช้างและช้างนะครับผม ที่มีให้กันและกันนะครับ ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับเข้าไปติดตามช่อง สีดอขุนเงินด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ